ใจสมาทานศีลข้อปฏิบัติของสามเณรสิบประการ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จักขีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันธวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คาตรูปรัชตปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตปฏิปัชตปฏิคานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบหนึ่งนะกราบหนึ่งหนยืนขึ้นว่า
วันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมัตเมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
นั่ง กราบสามหน
สมองลื่น ถ้าสมองลื่น
กาสะวันทามิภันเต สัพพังอัปปราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสาการุญญังกัตวา นิสยังเทถเมภันเต อหังภันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเต นิสยังยาจามิ ตาติยัมปิอหังภันเต นิสยังยาจามิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ อุปชาโยเมภันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
อุกาสะ สัมปติฉามิ
โอปายิกัง
สัมปติฉามิ
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สัมปติฉามิ อัจฉะเอธานิเถโร ไมหังคาโล อะหัมปิเถระสัพพาโล อัจฉะเอธานิเถโร ไมหังคาโล อะหัมปิเถระสัพพาโล อัจฉะเอธานิเถโร ไมหังคาโล อะหัมปิเถระสัพพาโล
บัดนี้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นอุปสัมปทาเปกขะ คือผู้ขอบวช หวังจะอุปสมบท ได้รับการบรรพชา คือบวชเป็นสามเณร เรียบร้อยแล้ว เมื่อได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วแต่ท่านทั้งหลายยัง มีความประสงค์ จะบวชในขั้นต่อไป ให้เป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์ คือ ขอการอุปสมบทด้วย ไม่หยุดแค่บรรพชา ก็จึงได้เข้ามาในที่นี้ กล่าวคำขอนิสัย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอุปัชฌายะ การเข้ามาขอนิสัยขอให้ข้าพเจ้าเป็นอุปัชฌายะนี้ ก็คือขอให้ เป็นผู้ที่ช่วยดูแล ในการที่จะ เล่าเรียนศึกษา ธรรมวินัยต่อไป โดยเฉพาะในขั้นเบื้องต้นของการบวชนั้นขยายกันอีกทีหนึ่ง นี้ได้บอกว่าตอนที่จะเข้าอุปสมบทนอกจากมีอุปัชฌาย์แล้ว ก็มีการดำเนินการประชุม ถ้อยคำที่ใช้ในการดำเนินการประชุมนั้นท่านเรียกว่ากรรมวาจา กรรมวาจาก็เป็นภาษาบาลี ทีนี้เป็นธรรมดาว่า เมื่อดำเนินการประชุมก็จะต้อง บอกชื่อของผู้ที่มาขอบวชว่าใครมาขอบวช แล้วก็ต้องบอกชื่ออุปัชฌาย์ว่าใครเป็นอุปัชฌาย์เพื่อให้สงฆ์รับทราบพิจารณา มีอย่างที่ว่าแล้วต้องใช้ภาษาบาลีเพราะว่า ถ้าเอาภาษาไทยเข้าไปแล้วไม่กลมกลืนกันก็เลยเป็นธรรมเนียมว่าให้ ท่านที่จะบวชเนี่ยได้มีชื่อใหม่เพิ่มขึ้น ก็เรียกกันว่าฉายาเราก็แปลง่ายๆว่าชื่อเงา อันนี้ วันนี้ก็เลยมาเตรียม ก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมก็ซักซ้อมกันว่า ใครมีชื่ออะไรแล้วก็ตอบซะให้ถูก ตอนนี้ก็ ทบทวนเรื่องฉายาหรือชื่อเงานั่นอีกที นี่ก็มีนาคมีสามเณรที่จะขออุปสมบทเก้ารูป ก็เริ่มด้วย ท่านสรัญสามเณรสรัญ สามเณรสรัญก็ตกลงใช้ฉายาปัญญาวิมโล ก็อาจารย์ก็จะถามพระอาจารย์ผู้ดำเนินการประชุมนะที่เป็นผู้สวดก็คือผู้ดำเนินการประชุม ตั้งแต่ตั้งญัตติก็จะต้องมีชื่อของ ผู้ที่ขอบวชทีนี้ท่านก็ จะต้องตอบอ๋อตั้งแต่นี้ตั้งแต่ ถามอันตรายิกธรรมเลย ถามอันตรายิกธรรมก็จะถามบอกชื่อกันด้วยทั้งตัวเองอุปชาก็ถามชื่อ ว่ากินนาโมสิก็ตอบ ตอบเลยกินนาโมสิเอาตรงเป็นการซักซ้อมไปเลยตอบเลย
เต ปัญญาวิมโล นามะ
ทีนี้เวลาตอบนี่ต้องตอบให้ได้ยินทั่วสงฆ์ เพราะว่าสงฆ์จะต้องเป็นผู้พิจารณา แล้วก็ถามชื่ออุปัชฌาย์ว่า โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย เม อยัสมา
เมพันเต อุปัชฌายโยเมพันเต
อุปัชฌาโย เม ภันเต อยัสมา ปายุโต นามะ
เอาละใช้ได้ก็แปลว่าได้ ซ้อมทั้งชื่อตนเอง แล้วก็ชื่ออุปัชฌาย์ อ้าวต่อไปรูปท้ายก็สามเณรวิวัฒน์
นี่ก็มาสามเณร
สามเณรวิวัฒน์ก็ตกลงใช้ฉายาว่า ทิตะวังโส ถามว่ากินนาโมสิ
อหัง ภันเต ฐิตวังโส นามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย เม ภันเต อยัสมา ภายุโต นามะ
เอาละถูกต้อง นี่ก็เป็นอันว่าได้ฉายาซักซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าสามเณรทั้งเก้ารูป พร้อมที่จะเข้าสู่ สังฆกรรม คือการอุปสมบท ก็ต่อไปนี้นอกจากว่าเตรียมชื่อ ฉายาตนเองและอุปัชฌาย์ให้แน่ใจ ก็จะต้องบอกบริขารว่าผู้ที่เข้าไปบวชเนี่ย มีบริขารที่จะต้องมี เป็น เรียกว่าข้อกำหนดในการบวช ถ้าไม่มีบริขารสามอย่างนี้แล้วบวชไม่ได้ ก็บริขารเนี่ยมีแค่สามเท่านั้นบริขารที่แท้ที่จำเป็นจริงๆไม่ใช่แปด เราจำกันว่าแปดบริขารที่จำเป็นแท้ๆแค่สาม สามคืออะไรก็คือนี่แหละอยู่ข้างหน้าแหละบาตร แล้วก็จีวรจีวรนี่หมายถึงจีวรสามผืนก็เรียกว่าไตรจีวร ไตรจีวรก็มีหนึ่งสังฆาติ สังฆาติที่เป็นผ้าซ้อนนี่แล้วก็ อุตราสงผ้าที่เราห่มชาวบ้านก็เรียกกันว่าจีวรที่จริงทั้งหมดทุกผืนเป็นจีวร แต่นี่ว่าผืนที่โยมเห็นบ่อยพระห่มอยู่เสมอก็คือผืนที่เรียกว่าอุปราสงอุตราสง อุตราสงก็เป็นจีวรผืนหนึ่ง ก็เลยเรียกอันนั้นจีวรแล้วก็เลยในไปไปมามาคนไทยเลยเรียกผืนนั้นเป็นจีวร ที่จริงจีวรทุกผืน ต่อไปก็ผืนที่สาม เรียกว่า อันตรวาสกแปลว่าสบงสบงเขาผ้านุ่ง ผ้านุ่งก็เป็นจีวรทั้งสามผืนจีวรหมดสังฆติจีวรหนึ่ง อุตราสงก็จีวรที่สองแล้วก็อันอุดอุดอาอัน อะไร เออดูสิ เอออันตรวาสกเรียกว่าสบงเนี่ยสามผืนเนี่ย ก็เป็นจีวรหมดเรียกว่าไตรจีวรดังนั้นก็ ต้องช่วยชี้แจงญาติโยมด้วยให้เข้าใจให้ถูก ก็เชื่อชี้แจงก็แต่ตัวเองแหละบางทีก็ไม่เข้าใจนึกว่าจีวรคือผืนนี้ทั้งสามผืนจีวรหมด จีวรผืนที่เรียกกันนั่นก็คือมีชื่อเฉพาะว่าอุตราสง เอาละก็ต้องรู้จัก บริขารของตัวเอง บริขารก็คือเครื่องใช้ประจำตัว จำเป็นแค่สามจำไว้เขาบอกบริขารแปดนะมัน มันชั้นรองมันไม่ได้จำเป็นหมด จำเป็นแท้ก็สามเท่านั้น พระถึงได้มีความเป็นอิสระมาก พระพุทธเจ้าบอกว่า พระเนี่ยมีแค่บาตรและจีวรเท่านั้น ต้องการจะไปไหนก็ไปเหมือนกับนกมีสองปีก เนี่ยก็ชีวิตพระต้องการให้โล่งโปร่งเบา แต่ว่าไม่ใช่โล่งโปร่งเบาไปเฉยๆก็คือโปร่งเบาเพื่อจะได้ไปแสวงหาความรู้ไปศึกษาเล่าเรียนแล้วไปเผยแผ่ธรรมะทำประโยชน์แก่ประชาชน ความมุ่งหมายของท่านอยู่ที่นี่ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมแล้วก็จะบอก บริขารก็นั่งคุกเข่าขึ้นมาทุกรูป อ่ารูปแรกก็ เข้ามาก่อนสมณเณรปัญญาวินโย เข้ามานั่งที่นี่ อ่าวางวางตรงนี้วางไว้วางวางให้ตรงหน้า ปะธมังอุปัชชังคาหาเปตโพ อุปัชชังคาหาเปตวาปัตตจีวรังอาจิกิตัพพังเอาละคุกเข่าตรงคุกเข่าตัวตรง อ่านั่นแหละ อายันเตปัตโตนิบาตของคุณ อ่าละรู้จักว่าเรียกชื่อให้ถูก อายังสังคตินี้สังคตินี้ผ้าซ้อนหรือผ้าทาบ เดิมใช้กันหนาวให้ช่วยซ้อน อายังอุตราสังโฆ จีวรพวกนี้เรียกว่าอุตราสงเป็นผ้าห่ม อายังอันตรวาสโกนี้ ผ้านุ่มหรือสบง อ่าทีนี้ก็จะ คล้องบ่าให้เอาแขนซ้ายเข้ามา และคัจฉะอมุมิโอกาเสติตายไปยืนในที่จัดไว้ ก็เข้ามาใกล้กับมือ อ่า ตั้งตัวตรงตั้งตัวตรงแล้วก็ประนม ตั้งตัวตรงอายันเตปัตโตนิบาตของคุณ
อามะ ภันเต
อายังสังคตินี้คือจีวรที่มีชื่อว่าสังคติผ้าซ้อนหรือผ้าทาบ
อามะ ภันเต
อายังอุตราสังโฆนี้คือจีวรที่มีชื่อว่าอุตราสงแปลว่าผ้าห่ม
อามะ ภันเต
อายังอันตรวาสโกนี้คือจีวรที่มีชื่อว่าอันตรวาสกผ้านุ่มหรือสบง
อามะ ภันเต
พระอนุแขนข้างแขนซ้ายเอาละคัจฉะอมุมิโอกาเสติตาย ไปนั่งรอจนถึงเวลาแล้วมายืนในที่จัดไว้
โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุเม ภันเต สังโฆ ปัญญาวะ ปัญญาวิมโลจา คุณคุณรัตโนจา อิตาธรรมโมจา อายสมโตกยุตัสสะ อายสมโตกยุตัสสะอุปสัมปทาเปกา ยาติสังคัสสะปตะกรัง อาหังปัญญาวิมรัญจา คุณรัตนัญจา อิตาธรรมัญจา อนุสาสยัง สุนาสิปัญญาวิมละอยันเตสัจจกาโรภูตกาโร ยังชาตังตังสังขมัจเจปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอสันตังนัตถิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังโคอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเต เทวรูปาอาพาธาพุทธัง
นัตถิภันเต
พันโด
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุชิโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชคโต
อามะภันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณวิสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณันเตปัตตจีวรัง
อามะภันเต
อินนาโมสิ
อหังภันเต ปัญญาทวิโลนามะ ปัญญาวิมโลนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชาโยเม ภันเต อยัสมาปยุโตนามะ
สุนาสิคุณรัตโน สุนาสิคุณรัตนะอายันเตสัจจกาโรภูตกาโรยังชาตังตังสังขมัจเจปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอสันตังนัตถิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกุอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเต เอวรูปาอาพาธาพุทธัง
นัตถิ ภันเต
ทันโด
นัตถิ ภันเต
กิราโส
นัตถิ ภันเต
โสโส
นัตถิ ภันเต
อัปมาโร
นัต ติ ภันเต
มนุสโสสิ
อามะ ภันเต
ปุริโสสิ
อามะ ภันเต
ภุชิโสสิ
อามะ ภันเต
อนันโนสิ
อามะ ภันเต
นาทิราชคโต